ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับได้ อ่ะ อ่ะมาดูสมเด็จกันอีกนิดนึงนะครับ ก็หลายๆคนเนาะเช่าหาสมเด็จกันช่วงนี้นะครับก็ฝากนิดนึงนะครับคือถ้าจะดูเก่าอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้ดูว่า เก่านั้นเกิดจากการทำขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็อยากจะให้ดูนิดนึงนะครับ องค์เนี้ยที่ผมอยากจะเอามาให้ดูนะครับก็คือ บางคนเนี่ยมองว่า ถึงยุคนะครับเป็นพระสมเด็จ อ่า ต้องบอกว่าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์พระพระประธานนะ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน บางคนเช่าหานะครับ คือเห็นในเพจในอะไรเนี่ยบางคนเช่าหา นะครับ อันนี้ผมเช่ามาให้ดูนะครับว่า พระองค์เนี้ย เก่าแค่ด้านเดียวนะครับ พระองค์นี้เก่าแค่ด้านเดียว นั่นก็คือเก่าแค่ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่ถ้าคนที่เล่นพระใหม่ๆ เอาเลยนะครับนี่เช่าเลยนะครับ ห้าร้อย ไม่เสียดายตังค์นะถ้าคนเล่นพระใหม่ๆนะครับ เจอเดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ คือผมอยากจะเอามาให้ดูนะครับ นี่เนื้อหาแบบนี้หลังแบบนี้นะครับเดี๋ยวใกล้ไปนะครับเอาออกไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับเนื้อหาหลังแบบนี้นะครับผมได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ คือ พยายามจะดูอยู่ว่าเขาใช้อะไรในการทำให้เก่านะครับ ผมพยายามจะดูอยู่นะครับว่าเขาใช้อะไรทำให้เก่า คือด้านหลังเก่าแต่ว่าด้านหน้า ไม่เก่าเห็นไหมครับ ด้านหน้าไม่เก่านะครับด้านหน้าไม่มีความ พระเนี่ยจะไม่หดไม่เหี่ยว นะครับไม่มีการย่น นะครับ คือจะหด จะยดย่นแค่ทำขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับลักษณะ จะมีแค่รอย ที่ทำขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วพื้นพระเนี่ย จะดูตึงนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหตึงๆนี่แหละคือตึงแต่ว่าไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ หลายๆคนบอกว่ามีหน้ามีตานะครับองค์นี้ก็เหมือนมีหน้ามีตานะครับเห็นไหมครับมีคล้ายๆมีตาสองสองตาแล้วก็จมูกปากนะครับ นี่คือเป็นทรงพิมพ์พระประธานนะ องค์เนี้ย ถ้าใครเคยเห็นใน เพจในอะไรก็ อ่าอาจจะมองมองให้ออกนะครับมองให้ออกนะครับ คือ บางทีแล้วถ้าเราอันนี้ผม เดี๋ยวผมไปส่องให้ดูนะครับแต่ผมอยากให้ดูว่า พระองค์เนี้ยทำเก่ามายังไง นะครับ ทำเก่ามายังไงแล้วก็ทำพิมพ์มายังไงนะครับ เห็นไหมครับนี่คือพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน ที่ทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ ฐานนะครับเห็นไหมครับทำ ทำสวยนะครับทำสวย ฐานชั้นล่างเป็นร่องนะครับเป็นร่อง ทำเนียนนะครับทำเนียน องค์นี้ องค์นี้ถ้าไปเห็นที่ไหนนะครับ ก็อยากจะบอกนิดนึงนะครับผิวแบบนี้นะครับ คือเป็นพระที่ไม่ถึงยุคนะครับ จะบอกว่าเป็นพระที่แบบเนื้อ อ่าเนื้อหาแบบ อ่า แก่ปูน การเหี่ยวการย่นไม่ค่อยมีอันนั้นไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเนื้อหาชัดๆก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า ถ้าไม่เอาออกแล้วจะดูดูยากนิดหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ดูเนื้อชัดๆนะครับ คือผมผมยังไม่ส่องนะ พอส่องแล้วมันก็จะเห็นเนื้อหาคิดว่าเป็นพระที่เก่าแล้วมีอายุนะครับคือผมให้ดูพื้นผิวก่อนนะครับว่า พระ ที่เขาพยายามที่จะทำ มาอ่า หลอกขายหลอกให้บูชานะครับ เป็นพระที่บอกว่าเอ้ยถึงยุค คือบางคนบอกว่าเนี่ยด้านหลังเนี่ย นะมันดึงไปด้านหลังอีกแล้ว เนี่ยด้านหลังแบบเนี้ย คือยังไงก็แท้นะครับยังไงก็แท้ คือ ต้องบอกก่อนนะคือ ผมก็ดูสมเด็จมาเยอะนะคือบางทีแล้ว อ่าพระสมเด็จที่บางคนเข้าไปเช่าหาในเพจในอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็ โอกาสที่จะเป็นพระแท้ก็ค่อนข้างจะน้อยนะเพราะว่าคนที่ ออกพระทางเพจก็พอจะมีภูมิอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นพระแท้องค์นั้นเขาก็น่าจะไปปล่อยได้หลายๆบาทอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมีภูมิอยู่ว่าคนที่ออกพระในเพจก็พอจะมี ความรู้เรื่องพระสมเด็จนะครับ เนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โห เจอหลังแบบนี้นะครับ เช่าหานะครับ เนี่ยผมดูพระสมเด็จมาก็พอสมควรนะครับก็จะมองออกนะครับว่าเนื้อแบบไหนที่เขาทำเก๊ขึ้นมานะครับ เนื้อแบบไหนที่ไม่ไม่ไม่ใช่นิยมเช่าหานะครับ เดี๋ยวผมไปส่องนะครับอันนี้คือรายละเอียดของพื้นผิวนะครับพื้นผิวจะ ตึงนะพื้นผิวตึง รอยยุบรอยย่นไม่มีนะครับ แห้งเหมือนกับแห้งแห้งแบบ แห้งแบบตอนตั้งแต่ทำมานะครับ ส่วนพระองค์เนี้ยเก๊มาสิบปี ก็จะ อยู่ในสภาพแบบนี้ไปอีกตลอดนะครับ จะไม่มีการหดการเหี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อที่ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นเนื้อที่ทำขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบ สมเด็จที่ทำขึ้นมาเนี่ยจะมีความ นุ่มนุ่มตานะครับ จะมีความนุ่มตาแล้วก็ มีการหด อ่าเอางี้นะครับ เดี๋ยวผมไปส่องให้นะครับ เดี๋ยวผมไปผมไปส่องให้ดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือส่องให้ดูเนื้อหานะครับ ว่า พระ ที่เป็นเป็นรอย คล้ายๆกับเป็นการทำขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกแค่ผิวด้านหน้านะครับ เป็นรอยแค่ผิวด้านหน้าให้ดูว่ามันมีการหดตัว แต่จริงๆแล้วการหดตัวตรงนี้นะครับ จะเป็นการทำขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับ หดตัว แบบ ยังไงล่ะ <laughs> อธิบายยากเหมือนกันนะ เอางี้แบบว่าดูบ่อยๆเนาะ ผมพยายามที่จะ ลงให้พี่ๆเพื่อนๆดูนี่ไม่ใช่ว่า จะปล่อยพระตัวเองนะครับ ใจจริงแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะแบ่งพระออกอยู่แล้วนะครับ เอางี้นะครับ คือผมเก็บอย่างเดียวนะครับ อ่า ผมเก็บอย่างเดียวนะครับ องค์ไหนที่ราคาแบบโหเป็นแสนนี้ผมก็ สู้ไม่ไหวแล้วครับ ผมสู้ไม่ไหวนะ หลักหมื่นหมื่นเนี่ยโอเคครับ ถ้าเป็นเจอพระแท้หลักหมื่นหมื่นเนี่ยมัน ไม่ยากครับ ออกไปไม่ยากเลยนะครับ เช่าหาง่ายๆนะครับ ถ้าเจอชอบแล้ว ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่คือรายละเอียด ด้านหน้าที่นี่เห็นไหมครับ หน้าพระ ถ้าดูใกล้เวลาส่องแล้วอ่ะมันก็เหมือน กับเป็นมวลสารเนื้อหาที่ พระสมเด็จมีแต่แต่นะครับ แต่ว่า คือการส่องนะครับ ถ้าดูแบบ ไม่ส่องเนี่ย เราก็จะดูออกทันทีนะครับ บางคนส่องให้ดูแบบ เนื้อใกล้ๆแล้วจะเป็นมันนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ คือผมผมก็รู้แล้วครับว่าคือถ้าเราส่องพระใกล้ๆ เนื้อมันจะมันเงาแต่ครับ แต่ว่าเวลาเรา ไม่ส่องนะครับ พระองค์นั้นจะดูง่ายเลยครับว่าเป็นพระที่ไม่แท้นะครับ คืออันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังทำเก่าแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้ว ไม่ดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วไม่ดีนะครับ เป็นการทำให้เก่านะครับ โอเคนะครับเคลียร์นะครับนะเคลียร์นะครับ ถ้าใครไม่เคลียร์ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ลองลองดูครับลองดูครับ คือ ดูเยอะๆก่อนครับดูเยอะๆก่อนครับถ้าเช่ามาแล้ว ถ้าเราศรัทธาก็ไม่ไม่เป็นไรครับถ้าศรัทธาไม่เป็นไรแต่ถ้าเช่ามาแล้ว เรา มุ่งที่จะออกพระอย่างเดียวนะครับพอออกไม่ได้นี่ ก็จะท้อใจตัวเองนะครับแล้วก็เอ้ยทำไมไม่เช่าพระ อ่า อย่างงู้นอย่างนี้นะครับอ่าทำไมไม่เช่าพระอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็โอ้โห ผมก็เช่าอยู่นะครับผม ผมถ้าไปเจอผมก็ชอบผมก็เช่านะครับแต่ว่า คือ พระทางไลน์นะครับพระที่ส่งมาทางไลน์ส่วนใหญ่แล้ว ดีกว่าที่เราจะไปหาทางออนไลน์นะครับ คือมีคนส่งพระตามบ้านนะครับ คนตามบ้านส่งพระมาให้ผมเนี่ยคือผมมีโอกาสได้ดูพระหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบมากนะครับพระสมเด็จที่มีซ้ำๆกันพิมพ์ซ้ำๆกันก็มาให้ดูหลายรูปแบบนะครับเป็นพระแท้ที่เป็นสายเกจิ มาให้ดูก็มีหลายรูปแบบนะครับ ก็ได้เช่าหาอยู่บ้างนะครับถ้าเป็นเนื้อพระแท้ผมก็เช่าหานะครับอ่ะอย่างที่องค์ที่ผมเอาลงคู่กันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าผมเช่ามาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นสายเกจิผมก็รับมาไม่แพงนะครับแต่ถ้าไปเจอสมเด็จอนุสรณ์ อย่างบางขุนพรหมศูนย์เก้าเนี่ยผมก็ รับเข้า หลายบาทอยู่นะครับรับเข้าหลายบาทอยู่โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ ส่งไลน์มาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ฤทธิเดชนะครับหลังต่อจากชื่อนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับส่วนใหญ่แล้ว ผมจะให้เฉพาะคนที่ผมจะเช่าหานะครับ หรือว่าจะให้ส่งพระมาเนี่ยผมก็จะ วางเบอร์โทรไว้ให้นะครับ โอ้คนเคยให้ไปสมัยก่อนนะครับแล้วก็โทรโทรคนโทรมาเยอะมากนะแล้วก็ไม่แบบว่า อ่า โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆนะครับบางทีเรายังไม่ได้เช่าหานะครับแต่ว่าเป็นพระที่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยก็โทรมาเหมือนอยากจะให้ช่วยเช่านะครับแต่ว่าคือเอามาแล้วนะครับมันก็ออกไปไม่ได้นะครับก็ฝากนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ